หน้าที่ของเราช่วยเหลือแรงงาน และผู้ประกอบการที่มีปัญหาจับมือร่วมกันก้าวไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสสค.กาฬสินธุ์นิวส์ดิฉันนางสาวกันตพรอัธนาค นักวิชาการแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มีข่าวสารดีๆ ที่สำนักงานของเรานะคะ ได้ออกไปทำกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวค่ะ แล้วเราก็ได้นำมาเสนอให้กับทุกท่านได้ชมกันนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะข่าววันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับกลุ่มแรงงานหญิงเด็ก และเครือข่ายการคุ้มครองแรงงาน กองคุ้มครองแรงงาน และเจ้าหน้าที่ ติดตามการดำเนินงานในการป้องกันการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับของสถานประกอบกิจการที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มสินค้าดังกล่าว และแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน โดยการติดตามการทำงานของชาวไร่อ้อยในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ต่อมานะคะ เวลา 13 นาฬิกา สสค.กาฬสินธุ์ของเรานะคะ ก็ได้ตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการ บริษัทกิมชุนไอจำกัดสาขากุชินารายณ์เพื่อให้นายจ้างปฏิบัติให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 และพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช 2554 ค่ะ ค่ะวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 สสค.กาฬสินธุ์ของเรานะคะ ก็ได้จัดประชุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ครั้งที่ 2/2565 เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานตามนโยบายกระทรวงแรงงาน และนโยบายกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในการปฏิบัติราชการตามแผนปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565
ค่ะ และในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 สสค.กาฬสินธุ์ได้ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประจำปี 2565 ณ หอประชุมจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ และร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันสำคัญของชาติ เป็นกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาความสะอาด ปรับภูมิทัศน์วัดสว่างหัวนาคำ ณ วัดสว่างหัวนาคำ ตำบลหัวนาคำ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานค่ะ และในเวลา 13 นาฬิกา สสค.กาฬสินธุ์ดำเนินการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 ให้กับลูกจ้างจำนวน1รายค่ะ
ค่ะวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ สสค.กาฬสินธุ์ก็ได้
จัดประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัย
อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 โดยมีนายธวัชชัยรอดงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกาฬสินธุ์และเวลาต่อมานะคะ สสค.กาฬสินธุ์ก็ได้ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดกาฬสินธุ์ครั้งที่ 2/2565 เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ ห้องประชุมโสมพมิตรชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมี
นายศุภศิษย์ กอเจริญยศ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในการประชุม พี่เตย
ว่าไงคะ FC
วันก่อนอะหนูเดินผ่านสำนักงานแรงงานหรือเปล่าหนูได้ยินมา5 ส 5 สมันคืออะไรเนี่ย
5 สแรงงานนะคะ ก็ย่อมาจาก 5 หน่วยงานด้วยกันก็คือ 1. สำนักงานประกันสังคม 2. สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน 3. สำนักงานจัดหางาน 4. สำนักงานแรงงานและ 5. สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองหนูก็งงๆ5 ส 5 สอะไรก็ไม่รู้หนูเข้าใจแล้วค่ะ ค่ะและถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็มาหาเราได้ที่ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
หรือติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ 043811092 หรือสายด่วน 1506 กด 3 ค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อพัฒนา แรงงานของไทย สร้างความเป็นธรรม